ครับสวัสดี สวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่กับ พี่นายช่องนายเดียสร้างนะครับ ครับก็ วันนี้สูบน้ำ ใส่ มันนะครับ ก็ด้วยปั๊มสามนิ้วเนาะ อ่านี่ครับ ก็ ไม่มีฐานยึดปั๊มนะ ก็ผมเอาขอนไม้มาวางแล้วก็ตอก ตอกตอกตะปูใส่ไปเลยนะครับ ใส่ตรงนู้นมั่ง แล้วก็ไม้ค้ำยันรถไว้นะครับ อ่า นะครับ ก็ สายพานยาวมันจะลด ไอ เครื่องเครื่องจะไม่ค่อยหนักมากเนาะแต่ถ้าสายพานสั้นเนี่ยมันจะออกหนักๆหน่อยนะครับ อ่าก็เพิ่งรู้นะครับว่าสายพานยาวดีดีกว่าสั้นเนาะ ดีกว่าสั้นเยอะเลยยาวๆนะครับ สายนี้ก็ต่อไปรถ ของรถของที่นู่นครับ รถ ต้นไม้ทางโน้นครับ เชื่อไหมครับว่าแต่เช้ามาจนตอนนี้บ่ายโมงแล้วครับ หมดน้ำมันไป ลิตรหนึ่งไม่ถึงลิตรมั้งครับ ก็ตีตีไปลิตรหนึ่งเลยเนาะประมาณลิตรหนึ่ง อ่าก็ติดติดเครื่องไว้ประมาณนี้แหละครับไม่ได้เร่งนะครับ เนี่ยครับแต่เช้ามาเนี่ยหมดไปแค่ลิตรเดียวเองนะครับ เพราะว่าผมผมเติมลงไปเนาะน้ำมันมันหมดเกลี้ยงถังเลยผมเติมลงไปลิตรหนึ่งนะครับนะ ก็ตอนนี้มันยังไม่ยังไม่หมดอยู่นะครับนี่ <coughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูน้ำออก อ่านี่ครับ ก็มาลดตรงนี้เนาะ ลดจากสามนิ้วเป็นนิ้วครึ่งนะครับ ก็น้ำมันจะดันแรงหน่อยนิดนึงเพราะว่า ไอ้มันลดเยอะเนาะ ตั้งสามนิ้วมาลดเหลือนิ้วครึ่งนี่มันมันลดเยอะนะครับ ก็ตอนเย็นก็จะสูบใส่ป่า แตงโมนะครับ อันนี้แตงโม เห็นไหมครับ แตงโมครับ เริ่มงอก นี่ครับเริ่มงอกแล้ว ขึ้นเต็มเลยครับมีแต่แตงโมเลยขึ้น ขึ้นดีอยู่ครับ อ่าดูครับนี่ อย่างดีเลยนอนนอนเริ่มกินแล้วครับนี่เห็นไหมใบ ก็เมื่อเช้าก็ ฝั่งทางโน้นครับ สูบสูบไปทางนู้น นู่นครับไกลๆนู่นครับก็ไล่มาเนาะไล่มาจนมาถึงตรงนี้แล้วก็ข้ามไป ตรงนี้เดี๋ยวไปดูน้ำออกครับว่ามันออกเยอะขนาดไหน อันนี้ครับ น้ำก็ออกประมาณนี้ แรงอยู่ ตรงนี้ใกล้จะพอแล้วครับ ใกล้จะได้ดับเครื่องแล้วครับก็อีกร่องหนึ่ง เมื่อพ่อหรอพ่อ เมื่อพ่อเป่งลงนี่เลย โอ้ ครับใกล้จะเต็มแล้ว เดี๋ยวจะเอาร่องนี้กับร่องนี้ก็พอนะครับ แล้วก็ดับเครื่องไว้ก่อน เดี๋ยวตอนเย็นค่อย แตงโมรดน้ำแปลกๆนะครับ <coughs> ตักรดเอา <laughs> อันนี้ครับก็จะขุดหลุมตรงกลางเนาะตรงกลางไว้นะครับ ต้นแตงโมจะอยู่ตรงกลางนี่ครับ วางกลางเห็นไหมครับ ก็เอาน้ำมาเทใส่ตรงหลุมนี้ครับ น้ำก็ตักมาจากตรงนี้ ใช้คนตักเอานะครับ นี่ จะปล่อยมาร่องเดียวเนาะ นี่ครับปล่อยมาจากร่องนู้นร่อง ปล่อยยาวไปนู่นครับ นู่นครับแล้วก็ตักใส่ คนตักฝั่งขวาฝั่งซ้ายครับตักใส่มาเรื่อยนะครับ ไอสาเหตุที่ทำแบบนี้คือผมไม่ได้วางสายน้ำหยดเนาะเพราะว่ามัน มันไม่เยอะนะครับมันน้อยน้อยเดียวก็ตักรดเอาดีกว่าตักน้ำรดเอานะครับ อันนี้ครับแต่ว่าไอแต่ตอนนี้สูบใส่มันอยู่ ก็ไอปลามันนี่ต้องให้เกินหนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับ ต้องเกินต้องเกินเดือนขึ้นนะครับเดือนเดือนกว่าๆนะครับขึ้นไปถึงจะเอาน้ำใส่ร่องแบบนี้ได้เนาะ แล้วก็ถ้าเราไปใส่ก่อนนั้นตั้งแต่ต้นมันยังเล็กๆนะครับมันดินมันจะ แน่นเลยนะครับแน่นทำให้ไม่ ไม่เป็นหัวนะครับทำให้มันไม่เป็นหัว ก็แนะนำว่าให้ให้เกินเดือนก่อนเนาะให้ต้นหรือว่าไม่ต้องดูที่เดือนก็ได้ เอาให้ต้นมันประมาณนี้นะครับนี่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับเป็นพุ่มออกเนาะ ก็เดินน้ำใส่ได้นะครับ ก็ถ้าให้ดีก็เป็นหัวเหวี่ยง นะครับหรือเป็นน้ำหยดไปแบบนั้นนะครับแต่ว่าตัวนี้คือผมทำตามงบเนาะ ก็ปล่อยใส่ร่องเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ผมปล่อยใส่ มาอาทิตย์หนึ่งใบมันเริ่มเป็นพุ่มขึ้นดีแล้วครับนี่ ก็สังเกตดูจะห่างจัดเลยครับมันปีนี้แทบมองแทบไม่เห็นต้นเนาะ ปลูกห่าง ตอนนี้ก็บ่ายแล้วครับ หมดน้ำมันไป ประมาณลิตรหนึ่งนะครับแต่เช้ามา ก็วันวันหนึ่งประมาณสองลิตรเนาะ ถ้าแต่แต่ไอติดเครื่องตั้งแต่ตอนเช้าถึงเย็นนี่ครับ ก็ประมาณสองลิตรนะครับ ก็ รู้สึกว่า วินหน้านี่ ไม่เกี่ยวกับเรื่องประหยัดเนาะต่อให้ใส่ใหญ่กว่านี้ มันก็กินน้ำมันเท่าเดิมนะครับเท่าเดิมกับใส่หกนิ้ว ก็ถ้าเราใส่ใหญ่มันก็จะ ไอ้ยังไงล่ะ ไอ้เครื่องทำงานหนักเนาะมันก็ทำให้กินน้ำมัน แต่ถ้าวินเล็กๆแบบนี้มันก็เบาเครื่องนะครับ ก็สรุปแล้วกินน้ำมันเท่ากัน นะครับ มันมีเสียงในปั๊มเห็นไหมครับมันมีเสียงอยู่ข้างในปั๊มนี่ไม่รู้ว่าเป็นไรลูกปืนแตกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ น่าจะลูกปืนแตกเนาะลูกปืนไอ้ตัวในนี่ครับ มันดังเห็นไหมครับมันดัง เสียงดัง ดังมากเลยนะครับ น้ำเริ่มลดไปประมาณสามสิบเซนนะครับ แต่เช้ามานะครับนี่ก็ไม่ได้เร่งเครื่องแรงเนาะมันก็น้ำมันก็ ออกออกทันนะครับน้ำออก เดี๋ยวฟังเสียงท่อเดิม หาเร่งเครื่องขึ้นก็ ท่อตรงนี้มันแตกเนาะเดี๋ยวไปดูที่ ปลายทาง เดี๋ยววิ่งไปเลย เดี๋ยวดูที่ปลายทางครับว่าน้ำมันออก โอ้ อย่างแรง <laughs> ดูครับ ไหลแรงมาก ตัวนี้คือนิ้วครึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราต่อสามนิ้วมาเลยมันก็โอ้ไม่ต้องห่วงนะครับน้ำแรงมาก แต่ตัวนี้มันลดลดหลายขั้นตอนเนาะแบบ สามนิ้วแล้วก็มาสองนิ้วแล้วก็มานิ้วครึ่งนะครับมันก็เลยทำให้น้ำไม่แรงนะครับ ก็หลักการง่ายๆนะครับถ้าใครจะต่อ ต่อน้ำนี่ ก็แนะนำว่าให้ปลายทางมันเล็กกว่าต้นทางเนาะ อย่าให้ต้นทางเล็กแล้วก็ปลายทางใหญ่นะครับมันจะไม่ค่อยแรง ก็อย่างเช่นบางคน ต้นทางนิ้วครึ่งแล้วก็ต่อค่อยใหญ่ใหญ่ๆไปเรื่อยนี่ตัวนั้นมันจะไม่ไม่ไม่ได้นะครับมันจะ ทำให้ไม่แรงมันต้อง ไอตัวที่อยู่ต่อมาจากปั๊มนี่ต้องให้ใหญ่ไว้นะครับแล้วก็ปลายทางนี่ให้เล็กลงนะครับ น้ำมันถึงจะแรงใกล้เคียงกับ ต่อท่อใหญ่เท่ากันมาเลยเนาะมันจะมันจะแรง เท่าๆกันเลยนะครับ ท่อเล็กก็จริงแต่ว่ามันจะพุ่งแรงนะครับก็รวมๆแล้วน้ำมันก็ เห็นไหมครับ มันก็มาเท่ากันกับท่อสองนิ้วเนาะ นะครับต่อให้เป็นนิ้วครึ่ง นะครับแต่ว่าท่อดูดท่อดูดผมเอาสามนิ้วเหมือนเดิมนะน้ำมันก็เลยแรงนะครับ แล้วก็ต่อออกจากปั๊มมานี่เป็นสามนิ้วมาประมาณสามท่อนนะครับแล้วค่อยมาลดลงเป็นสอง แล้วก็ลดลงเป็นนิ้วครึ่งนะครับ น้ำก็จะแรง เหมือนเดิมนะครับ สำคัญที่ต้นทางให้ใหญ่ปลายทางให้เล็กนะครับ เดี๋ยวผมขุด ขุดให้มาร่องนี้ก่อน นะครับก็ปล่อย ลงมาสองร่องสุดท้ายแล้วเนาะ อันนี้ครับสองร่องสุดท้ายแล้ว ไหลแรงครับเพราะว่าเร่งเครื่องขึ้นเนาะแต่เมื่อเช้าไม่ได้เร่งแบบนี้นะครับแค่ติดไว้ธรรมดา น้ำแรงมากครับ เห็นไหมครับน้ำยอดเลย ก็ แนะนำว่า แนะนำว่าอย่าไอ้นี่นะครับแบบว่าอะไรล่ะ ไอ้รถรถมันแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้เนาะใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไร อย่าไปเดิน เรารถแล้วเราอย่าไปเดินในร่องมันแบบเป็นเป็นมีน้ำแบบนี้นะครับ ห้ามห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าเราไปเดินปุ๊บมันจะเหมือนเราย่ำขี้ดิน ย่ำดิน เหมือนเราผสมปูนนะครับมันจะทำให้ แข็งเลยแน่น นะครับมันไม่เป็นหัวเลยนะครับอย่าอย่าไปเดินไปเด็ดขาดนะครับ คือเราปล่อยไว้แล้วให้มันแห้ง แล้วก่อนเราจะมาเดินในร่องมันได้นี่ต้องให้แห้งจนจน จนไม่เหลือ <coughs> จนเราเดินนี่มันไม่ไม่ยุบนะครับ มันถึงจะเราจะไปเดินได้ในร่องนะครับ เดินฉีดยาฉีดอะไรได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้ายังเปียกๆชุ่มๆอยู่นี่สองสามวันแรกนี่ครับอย่าไปเดินเลยนะครับมันจะทำให้ มันไม่เป็นหัวนะครับ แล้วก็มันที่จะทำแบบนี้ได้ต้องให้เป็นพุ่มใหญ่แบบนี้ก่อน อ่านี่ให้เป็นพุ่มประมาณนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้ามันเล็กๆแบบนั้นอย่าเพิ่งเดินน้ำใส่นะครับมันจะทำให้ดินแข็งไปเลยเนาะ อ่าต้องให้ มันเป็นพุ่มก่อนเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ารากมันน่ะมันลงมาไกลแล้วครับดินมันจะยังไงมันก็ หลวม ถึงโดนน้ำมันก็หลวมอยู่ดีนะครับเพราะว่าไอ้รากมันพวกนี้มันมาไกลแล้วครับ อ่านี่ครับก็เป็นความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ผมจะทำแบบนี้นะครับ ก็ปีนั้นไม่รู้เนาะ ปล่อยน้ำใส่แล้วโอ้โหเดินเล่นกันแบบ เป็นคลองเลย สรุปมันตรงนั้นไม่เป็นหัวไปเลยนะครับหนึ่ง ปีที่แล้วปลูกตรงนู้นนะครับ เดินน้ำใส่ มันไม่เป็นหัวนะครับ เพราะว่าลงไปเดินเล่นนะครับ นี่ <laughs> วิ่งเล่นเลย อากาศมันร้อนเนาะ น้ำลงเริ่มลงมาแล้วครับ น้ำเริ่มไปฝั่งนี้แล้ว ก็คงไม่นาน ก็คงติดเครื่องอีกไม่นานนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งเนาะบ่ายโมงครึ่งแล้ว ติดเครื่องมาแต่เช้านะครับ เริ่มมาแล้วครับน้ำ ฝั่งนี้ก็เริ่มมาแล้วครับ อ่าโอเคครับ ก็ คลิปนี้ แค่มารดมันเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ